เฮ็ดจังไดปู่ฝันดีบ่
อืมมานอนหมอง
ก็
นับแต่มื้อนั้นอันปล่อยเลขออกไปตัวได้หรือ
ไหม ไม่ได้กระดาษมาดิเอาไม่
ตัวใด
โอ้
ก็ได้ดอกเขียนไหม
อืม
อืม
มื้อนี้ฟันธงเลยเนาะปู่เนาะ
อืม
อยู่ไสกระดาษข่อยที่ไม่ได้
บ่ต้องเขียนไม่ก็ได้ผมถามไปโดดผมต้อง
บ่ได้เอามาจากรถติ
ไปกระดาษมาจด
นี่แหละนี่พี่ต้อยนี่
เออมีอยู่โอ้มีอยู่
ไม่อยากไม่นะปู
อืมกระดาษจด
ครับผม
อืม
ปู่พูดอยู่นี่เพิ่นออกมาถามบ่ปู่
ว่าอันพ่อนั่นอยู่เพิ่นดีอยู่
อืม
อืมผมเนี่ยเพิ่นดีอยู่ตลอด
เป็นภูมิปู่ภูมิย่าปู่อยู่นี่
ผมปูทั้งยาทั้งผู้หลายคนอยู่แต่ว่าเขาเจ้ามันร่วมกัน
หึ
อืมเป็นร่วมกันเป็น
อืม
ช่างตาขาวๆนั่นบ่ปู
พีบังเป็นพี อืมเป็นพีบางบทแน่เป็นพี นั่นแน่เขาเจ้าดีดีเติบอยู่
อื
ว่าเมื่อนึงบินบาทบ่ได้วะ
ม ฮะ
บินบาทบ่ได้ได้สามปั้น
เอาไปไหนปู่
เออวันพาวังหันนะ
เอาไปไหน
มาได้มาได้เสียวฟังเลย พอดี บินบาทได้สามปั้นแม่งกูสิมีขอกินบ่น้อมื้อนี้วะ
เออ
ว่าเนี่ยก็ตกมื้อแรงมาหายคุ้มเราบ่เนี่ย
เออ
ฮะ
เออหายคุ้มเลยเออคุ้มก็ บอก <coughs> บอกว่าอัน มื้อนี้คันบ่บินบาทบ่อยู่น้ำเด้อวางสิดอก
อ่า
อืม
หายคุ้มเราบ่เนี่ยพอดีคุ้ม ตื่นมาเช้ามาไปบินบาทได้โอ้ล้วนมา
ลดเลยไป
อืมล้นบาทเลย
ปูน่ะ
อืมเนี่ย
เอาไปได้เลยเนาะ
เออ
นั่นว่ามันเพิ่นเพิ่นนี่ทดสอบหลวงพ่อนี่บ่
อืม
โอ้
แต่ว่ามาเนี่ย เจ้าเพิ่นมากับบินบาทได้ อืม
อืม
มาเนี่ยคนท้ายกัน บินบาทได้นักอยู่นักกินเนี่ยลาย เข้าก็เต็มบาทมัน
อืม
อืม
โอ้ มาเนี่ยผีจมให้ว่าพบอัน อันปู่กับย่าจมให้ ปู่ธรรมน่ะจมให้ว่าพระจมก็เป็นนั่นว่า <laughs> เออจมแล้วมันบ่ได้เย็นเขาได้น้ำแล้วเนาะมันแบบว่าเนี่ยมันได้เพราะได้สันเนี่ยว่าสิเรา
โอ้เฮาไปบิณฑบาต โอ
อืม
ไป้บินบาต
อืม อืม
โอ
มันได้ล้นมาเลยบ่ครับปู
้
อืมได้ล้นมาเลยเมื่อนั้นื
อ ม
อืม ถ้าทุกมื้อนี่ล่ะ ทุกมื้อนี่ล่ะเพิ่นก็ใช้ตลอดมานี่
ผมว่าทุกมื้อมีแต่รถบาทเลย
อืม อืม
โอ้ไปมื้อแรกเพิ่นอาจสิบ่รู้
อืม
มาแต่ไสมั้งเนาะ
อืม
มันไปมาอยู่ดนเลยเด้แต่ว่ามันเพิ่นนี่ทดสอบเราไหนมั้ง
อืม โอ
อืม
ทดสอบหลวงพ่อ้
มีมือเดียว
อืมนี่มื้อเดียวมื้อวันพระวังหั่นน่ะ
โอ้เอ้ามาอยู่โดดแล้วเต้นนี่
เออวันพระมาอยู่ดนแล้ว
เอามาอยู่โดดแล้ว
อืม
ว่ามันมือที่แรก
มามาเมื่อวันพระวังหั่นน่ะ
โอ้โอ้ ที่ดี
ไม่ว่าก็มาผู้เดียวเด้อว่าเนี่ยมาสองมาสองกับยมนั่นยมหน้านั่นน่ะสอง
อืม
อ่า
อืม
อะไรอ้าวมันเป็นไงเป็นไงยมมื้อนี้เป็นไงมาไหนคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดอีกเที่ยว
อ่า
อืม
ว่าเที่ยวเนาะเออกับสารวัตรมันไปโอ้ยเนาะ
เออ
จมเรามาแล้วไงจมเลยอืมพระจมพระจมให้ผี
อ่า
<laughs>
ผีเพิ่นก็เลยโมทนาให้เลย
อ
อืม
เอือ
ม
เลยตะเพิ่นมาสำบายบัดนี้
อืม
อืม
เต็มบาท
อืม อืม
โอ้สาธุเนาะปู
นั่นน่ะ แค่นี้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ทานดีดอกแต่ว่าเพิ่นอาจสิทดสอบเฮาก็ได้
ครับผม
ครับผม
อืมอาจสิทดสอบเฮาอาจนั่นก็ได้เฮาเฮามันบ่ได้นั่น อืมมันก็เลย นั่นมา เอาเขียนลงไปอันเฮาหลวงพ่อ
เขียนจะได้อีกแล้วปูเขียนแล้วพี่น้อง
อืม
อัน เฮาปล่อยเลขตัวแดงหั่น
จักแล้วผมก็จำบ่ได้
ลง
อ่า
ตัวแดง
สี่หกหนึ่งบ่
เทียบหนึ่ง
แม่นบ่
หนึ่งเออ
บ่
เพราะว่ามันตรงกับทะเบียนรถที่
สี่หนึ่งหกนี่สิแหละ
เออ
อืมเทียบหนึ่ง
เออ
แล้วก็ หนึ่งศูนย์คอรอ
อืมนี่ส่วนขอแล้ว
แม่นบ่
ครับ
อืม
อันที่
ที่ว่าซองลงสั่ง
อืมมัน
เออ
อืม
แต่ว่าหกตัวจำไม่ได้
อืมบ่ดอกของตัวแต่ว่ามันเป็นเลขท้ายเลข
อืม
เออเลขหน้าเลขท้ายมันหกตัวคน
นะไป อืม
ครับผม
สุดน่ะ
มาในเฮาเฮาเอาจังซี่
เอาเอาแต่สามตัวท้าย
เป็นไอ้ปูบาดเนี่ย
สองตัว
เอามาย่ำทั้งไหน
เฮาเฮาเอาอัน เฮาเอา หลวงพ่อหยับเก้าสองเด้อหลวงพ่อปล่อยไปที่แรกเก้าสองแม่นติ
จักจักแล้วผมจำว่ามันใช่แม่นติ
เก้าสองแม่นเก้าสองน่ะ
อืม
มาเนี่ย อันเขียนหกอันห้าหกห้า ห้าหกห้าเลขอันที่มันมาคักๆหมู่
โอ้ชัดเจนเลย
อืม อืมข้องสุดท้าย มาเนี่ยตัวล่างตัวหลวงพ่อสิปล่อยตัวล่างเนี่ยคือเก้าศูนย์สองคือหยับคือหยับเก้ากับใส่ศูนย์สอง
เก้า
อ๋อ
นะคือคุณหลวงพ่อหยับเก้ากับสองออก นะเพราะเลขมันดังมาเก้าสอง
อืม ครับ
ดังมาเก้าสองกว่าหนึ่ง อันเนี้ย มาเนี่ยเลข
อืม
เลขอันเลขเลขล่างเนี่ยมันมีอยู่อันศูนย์หนึ่ง
อ่า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อืมศูนย์หนึ่งตัวเดียว
อืม
นั่นแหละ
ตัวเดียวบ่ครับปู
โอ้เขียนอะไรโอ้
อืมอืม
บานเพิ่นสิเขียนหลายตัว
อืม
อืม
ศูนย์
เขียนไหม
เอาศูนย์
คิดออกแล้วเป็นเนี้ยเป็นต้นไม้
อืม อืม
อืม
นั่นแหละ
อืม
อืม
เอาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อืมข้องสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
อืม
อืมแต่ว่า มันได้หาหกหาเนี่ย มันมันมันจับมันมีเอาเอาเจ้าห้อยจะไปลบสามเด้อ
หึ
ฮะ
เนี่ยจะไปลบสามตัว ให้ยว่าจับหกหาไว้ อืมนั่นแหละ เกิดหามันนั่นไป มาเนี่ยคือจังหลวงพ่อปอสี่แปดเห็นว่าแปดที่
อืม ครับ
ที่เลขแล้วเห็นบ่
มันลงมันลงแต่ลงนะปู
อ่า
ออกออกตลอด ได้มาดู
<laughs> มาแล้ว
อืม
มาเนี่ยมันออกแปดสองแปดสามมาได้
แต่สาม
อืม
ข้ามเลขสี่ไปตลอดนะ อย่างสั้นนะ นะ มันเป็นจังซั่นเพราะว่าเลขหลวงพ่อตัวขั้นถ้าถึงสามตัวต้องลดตัวท้ายเข้าใจว่า
โอ้ยเน็ตแบบงาใหม่ไหม
ที่
ดีตู้คึกออก
ลดตัวท้ายลง
ถ่ายลงกับสิบหกสี่เท่านั้นเด้อปู
เนาะ
อืม
เด้งลงกับหกสี่
นั่นแหละเพราะว่าเบิ่ง แต่ว่าเรื่องวันนี้เอาครับนะเรื่องวันนี้ยันบ่มีเก่าอยู่
โอ
บ่มีเก่า
้
บ่มีไม่มีเก้า
เป็นไงอาจารย์สวัย
อืม
นั่นน่ะอืม
ว่าสม
จักไปฟังไม่ก็ได้ไปก็
บ่ปล่อยหลายตัวดอก
อื
อืม
ม
ถ้าเด้งลงตัวหนึ่งก็จะไปชนหกสี่เหมือนเดิมแต่เขามาเขียนเพราะว่ามันมีในคลิปไปแล้ว
อืม นั่นน่ะ
ห้าหกห้าฟันโค้งสุดท้าย
อืม อืมอืมหาว่าหาฟังเสียท้ายล้น
เก้าศูนย์สอง
มันไป
อืม
เอาตัวเดียวรถเอาหาหัวขาดน่ะ
โอ้ ห้าหกห้าอาจารย์สวัย
อ่า
อืม นั่นน่ะ
เจ้าจะเป็นลมก่อนเด้อ เจ้าไปพ่อเกี้ยวพันใจ
อย่าลืมตัดได้พี่น้องเด้อ
อย่าลืมตัดนะ
อืม
หกห้าห้าหก
พอส่วน
เนาะ
แม่น
มากมันมาสอง
อืม
อืมหกห้าห้าหก
เนื้อจะห้าห้าก็ได้พี่น้องห้าห้าหก
เออหาหาตรงกันกับที่เห็นอยู่
อืม
ใน
อืม
อ่าง
ขันขันน้ำมนต์
อ่างน้ำมัน
อืม
อืม
อืม อืม
ตัดไปอาจารย์สวัยห้าหกหกห้าห้าห้า
เอาพยาบาลคือคือเขียนเก้าศูนย์ห้านะ
เออจ้ะ
เอ้า
อืมอาจารย์สวัยกับตาไล่เนี่ย
อืม
อืม
ปูก็หลุด
ว่าจะเขียนเก้าศูนย์สองไม่ได้เขียนเก้าศูนย์ห้า
มือ มือผ้าไปลบก็ได้เขียนตรงนี้เก้าศูนย์สองเจ้าให้บอกเขียนไปอีกแล้วปูได้สิได้หลายตัว
อืมอืม
เออเอา ไปมองเอา
พอหลวงพ่อหยับเลขลงหลวงพ่อปล่อยที่แรกก็เพื่อปล่อยเก้าสอง
อืม เก้าสอง
เนี่ยปล่อยที่แรกเก้าสองมาเนี่ยหลวงพ่อสิหยับเก้า หยับเก้ามาเป็น มาเนี่ยใส่ศูนย์สอง
ครับผม
อืม
อืม
แต่เลขวันนี้ตายเก้าเด้อมันมีเก้า
หืม
อืมของปูนะ
อืม เลขวันนี้ไม่มีเก้า
ไม่มีเก้า
ไปตามปูอยู่พี่
อืม
โอ
น้อง เพิ่น้ว่า
อืมมันมีเก้า
เฮ็ดปีนบึบมาเป็นหก
ก็เลยเป็นปีนเป็นหก
เออก็แล้วแต่
อ่า
มันไป
หกเบิบเลย
ถ้าถ้าถึกล่างมาถึกบนเด้อ
โอ้ไม่ไม่มา
อืม
ไม่มาทางบนทางล่าง
บ่มาถ้าถ้าถ้าตรงเรียกอาจจะถือถ้าล่างถือบน
ต้องมา อ่า
นะ
โอ้
ลงมือดิ
เอาอยู่ในนี่มีมีโอกาสบ่บนกับล่างพี่น้องสำหรับ
สี่ศูนย์ศูนย์สอง
อืม
ปูเพิ่น อ่า
ถ้าถึงล่างมาถึงบน
ให้มาโค้งสุดท้าย
ถ้าถึงบนเนี่ยถ้าถึงบนทั้งสามตัวน่ะล่างบ่มี
อืม
นะ
โอ้เขาได้สามตัว
มันถือแตกสาม
เออถ้าถึงสามตัวน่ะ
ตัว
โอ้ล่างล่างไม่ต้อง
บ่ล่างบ่ต้อง
<laughs> สามตัวก็พอพี่น้อง
นี่นั่นน่ะ
อืม
ขั้นถือนี่ก็ว่าสามตัวนี่
อืม
เป็นได้อีกบ่เนี่ย
อืม
นะ
เสียสิมาฝากปู
เลขเลขท่าสามตัวเลขท่าสามตัวเขียนไว้น้ำเนี่ย
ค่ะ
ว่าสามตัว
อืม
มันวันนั้นมันออกแปดแปดสอง
อืมเออเลขท่าสามตัว
เอาเขียนมามาให้ท้ายสามตัวปากกา
อืม
อืม
แดงลูกคือสิบ่คือหมู่
อืม
พอบ่บ่คือหมู่เด้
อ
ค่ะ
อืมบ่คือหมู่
ืม
เขียนมันคือเพื่อนเอาท้ายสาม
มาเขียนใบไม้หล่น
เอาท้ายสามตัวครับปู
อืม ศูนย์สามเจ็ด
มีสามเจ็ดได้ยินแต่สามมันจะเป็นเลขท้ายสามตัว
ศูนย์สามเจ็ด อืม อืม
หน้าหลัง
ท้ายสามตัว
อืม
ศูนย์สามเจ็ด
อ่าอืม มานี่ก็ ห้าร้อย
เนี่ยเพิ่นปล่อยไปเลย
เออแค่นี้แหละ
อืม
มามาแห้งที่สุดคือศูนย์สามเจ็ดเลขท้าย
โอ้
โอ้
สามตัว
มาแรง
มาแรงที่สุด
ศูนย์สามเจ็ด
แมน
มาแรงดีนะปู
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
โอ้ไปฝ้าไปหาแล้วศูนย์
อืมจับไว้
อ่า
สามเจ็ดมีโอกาส
งวดที่แล้ว
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
อืม
นี่ใครรอนี่
เฮ้ตึมเลย
นั่นน่ะ มันเป็นอะไร
แปดแปดสอง
มาแม่
ที่มาของยายรุ่น
เต็มเลย
พี่น้อง
เจี๊ยบ
อืม
เป็นอะไร
แต่มาครบบานพี่น้องงวดที่แล้วแปดแปดสองที่มาแปดแปดสองที่ทางช่องตามมา
อืม อืม
มามาไม่แห้งที่สุดคือตัวนี้
อ
มาแรงศูนย์สามเจ็ด
ื ม
ศูนย์สามเจ็ด
อืม
ที่กับตา
อยู่ไสล่ะ
นี่นะจ๊ะเอาไว้
เอาแคปหน้าจอที่พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางโค้งสุดท้าย
สามตัว สามตัวสามตัวหลังเอาไว้เลย
สุดท้ายก็ว่าได้
เมื่อลาตัวรักเอาแค่นี้ละ
ค่ะปู
ครับผม
หลวงพ่อกับบ่มีคำว่าถึงเนอะ ฉัน
อืม
ได้กับมาเฮ็ดมาซอยมาสั่งซอยยมแม่เนี่ย
ครับผม
ว่าสิหลวงพ่ออยากได้ เทปูนเทอย่างข้างหน้าอยู่
ครับผม
นี่ขึ้นไปก็ได้ซอยข้าเจ้าเนี่ย
อืม ครับผม
นะเพราะเงินทองหลวงพ่อก็บ่เท่าใดดอกอ่า
อืม
ถ้ามีบุญวาสนานะ
จ้ะเผื่อมีโชคมีหมานนะปูเนาะ
อืมเออแม่นก็มีสมีมัน
อืม
หรือว่าใครจะไปวัน
ครับผมเนาะ
อืม
ก็ได้นะคะ
นั่นแหละ
เลขหน้าตัวเล็กก่อน
ศูนย์สามเจ็ด
อืมอ่าฝากตอนบริเวณกับเอฟ
อืม
ซี ครับผมเนาะขอให้ปังๆด้วยกันครับ